สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ เบต้าเทค V5 นะครับ เป็นระบบบันทึกเสียงหน้างานนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เราจะมาดูผลหลังจากที่ผมได้บันทึกคู่ 65 เอาไว้นะครับ ส่วนวิธีการบันทึกนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานวิธีการบันทึกให้เข้ามาขอดูคลิปนะครับ วิธีการใช้งาน V5 นะครับ จะมีคลิปที่อธิบายการใช้งานทุกขั้นตอนของ V5 นะครับ คลิปนี้ผมจะมา test ผลลัพธ์หลังจากที่ผมบันทึกคู่ 65 ไว้นะครับ เครื่องนะครับจะมีสั่นกับไม่สั่นนะครับ ไม่สั่นเราไม่แทงนะครับ ไม่สั่นไม่แทงเด็ดขาดนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่ามันขึ้นอะไรมานะครับ อาจจะขึ้น 65 มาก็ได้นะครับ มันคือเครื่องบันทึกเสียงนะครับ มาความแน่นอนมันนะครับ ผลของมันไม่ 100% นะครับ เราจะโฟกัสแค่ตอนมันสั่นนะครับ ดู สั่นนะครับ สั่นกัก65 ครับ 544 ครับ สั่นกัก65 ครับ 653 ครับ ไม่สั่นไม่สั่นไม่แทงนะครับ เป็นไปได้ทุกอย่าง ไม่สั่นไม่แทง 42 เอี่ยวครับ สั่นกัก65 ครับ 66 เอี่ยวครับ ไม่สั่นไม่แทงนะครับ 65 เอี่ยว เห็นไหมครับ ไม่สั่นห้ามแทงนะครับ ไม่สั่นห้ามแทงสวนนะครับ ไม่สั่นห้ามขาย 65 นะครับ เพราะมันคือเครื่องจับเสียง มันไม่ใช่สะกิดนะครับ ที่จะเป๊ะ 100% นะครับ ไม่สั่นคือเราไม่ต้องสนใจเลย ถ้าสั่นเราแทงนะครับ ไม่สั่นไม่แทงนะครับ เห็นไหมฮะ662 นะครับ สั่นมากัก65 ครับ 65 เอี่ยว ไม่สั่นไม่แทงนะครับ 42 เอี่ยวนี้ไม่สั่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้จะไม่ให้เกิน 3 นาทีนะครับ ไม่สั่นเราไม่ต้องแทงเลยนะครับ ไม่สั่นห้ามแทงสวนเด็ดขาดนะครับ เพราะมันสามารถขึ้น 665 ได้ ขึ้น 65 ได้นะครับ มันคือเครื่องจับเสียงนะครับ มันบอกแนวทางความน่าจะเป็นไฮโลกักนะครับ สั่นมากัก65 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจศึกษารายละเอียดให้ดีให้ครบถ้วนก่อน ศึกษาเยอะๆนะครับ ไม่ต้องรีบซื้อนะครับ ไม่ต้องรีบซื้อ ศึกษาเยอะๆก่อน และค่อยสั่งซื้อของนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนโทร 092-557-8809 092-557-8809 ครับ ขอดูคลิปวิธีการใช้งานรุ่นในที่รุ่นแต่รุ่นที่ท่านสนใจอ่ะอย่างเช่นรุ่นนี้มันเป็นรุ่น V5 ก็แท็กแชทเข้ามาครับในไลน์ก็ได้ในเพจก็ได้นะครับ ขอดูวิธีการใช้งาน V5 ให้ละเอียดให้เข้าใจก่อน และค่อยสั่งซื้อไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ